สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กับช่อง PALM Channel เนาะครับเนาะวันนี้ก็มาอยู่กับ Ambzabb กันครับผมมาอยู่กับ เกมเนโกะนำโชคเนาะครับเนาะมาอยู่กับค่ายPG ของเรามาอยู่กับเจ้าแมวนรกของเราเนาะ เจ้าแมวนรกบวกแต่ตูคูณครับผม มา บอแตกให้เลยมาขอร้องของแน่มือนี่มา1,600พอครับผม1,600 3 bet 30ครับผมมาจัดไปบังเลขก็มาดิครับ มาคิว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 มาบ่คิวคิวโอ้ยคิวบ่มา มา auto เลยละกันจัดไป auto 10ครั้งเนาะเปิดหัวมาก็42บาทเลย มา เหนียวเกลือพี่น้องเหนียวเกลือ มา อยากกินซูชิได้วะมือนี่สิได้กินซูชิอีกบ่ จีมาเรียบร้อย บ่ไหลครับผมบ่ไหลเลยอีหยังวะอีตั้งหลายตัวก็บ่แตกแหม มาอย่าให้โมโหเด้อมาซูชิดอกนี้72บาทเบาเกินไป มาซื้อเลยแล้วกันไหม ยังดีกว่าครับผมเงินบ่พอ มาซื้อ700พอครับผม เรียบร้อย นี่บวกเขาให้มันหลู่ไปดูครับซื้อไปตั้ง700เนาะ มา12ครั้งของเรา จีมาเบาครับผม2บาทเบาไปเบาไป มาเนี่ย บักแมวนรก มา20บาทแล้วโอ้ยเนาะ บ่มาวะ คูณอีกแล้ว บวกคูณอีกแล้วบวกคูณอีกแล้วแตกแน่แตกแน่โอ้โหเนาะ โอ้ โอ้โห อิหยังวะ แบบใดแบบใดครับเนี่ย แบบใดครับเนี่ย18บาทเบาเกิน เอาตู่คูณอีกแล้ว คูณหลายอีหลีพี่น้องแต่บ่แตกแหม <laughs> งงใจครับผมโอ้โห มา ซูชิคำนี้468เป็นไดล่ะ รางวัลซุปเปอร์เมกา เอาเบิดแล้วติให้แค่นี้ โอ้คักอยู่อิหยังวะ ไปต่อครับผม น้อยใจตัวเองเหลืออนาถจัดไป bet 30ดอกนี้โอ้โห 2,160มาอีกมาอีกมาอีกอีกที มาสิครับก็มาสิครับมา ดอกนี้วะวาบเลยพี่น้องซื้อบ่เขาไหม ปันซื้อเสือกเขาไหมโอ้โห ก็มาดีครับ 2,268เป็นไดล่ะบ่ธรรมดาเด้อบ่ธรรมดาเด้บักตัวนี้มา ไปต่อ มา ตัวสุดท้ายมาเมียมาเมีย ขอตัว ขอบคุณพระเจ้าครับผมโอ้โห ถึงกับขอบคุณพระเจ้ากันเลยทีเดียวมา รุ่นใหม่ครับผมหมุนฟรี10ครั้งเนาะมา ของฟรีครับผมอันนี้ของฟรีบ่ได้ซื้อครับผม มา มาเป็นยังไงเราไหลเนี่ย มาบวกคูณอีก อีโมโหแล้วครับโมโหเลี้ยว บักซูชิคือบ่แตกว่ะ อยากกินปลาแซลมอน มา240ไปต่อครับผม เว้าไป3 ตอน 3 ตอน 90ครับผม ขี่มาดอกนี้240ยังเบาอยู่ได้ไป330 สำลักน้ำลายตะของครับผม มา ดอกนี้216 บาท จีโอ้ยจีบ่มาวะ โอ้โหพลาดแล้วมาเหลืออีก3เทียเนาะครับเนาะ โอ้ยบทเตียกันเลยว่าบวกจะตู่คูณอย่างเดียวเลยวะ บวกคูณอีกแล้ว โค นี่โคใจฉันคืน โอ้โหจบแล้วครับผม ได้ไป852ครับโอ้โห อีหยังวะ โอ้ได้ซ้ำนี่ก็สิเอาซ้ำนี่ก็พอแล้วครับผมก็อย่าลืมครับผม Ambzabb เนาะครับเนาะก็ฝากกดไลค์ ฝากกดติดตามช่อง PALM Channel ช่องหลักและก็ช่อง V1 และช่อง V2 ด้วยนะครับผมวันนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนละครับ สวัสดีครับ